Bonjour tout le monde, ça va les claps? Ça va les claps? Euh, j'aimerais souhaiter un joyeux anniversaire euh, à ma tendre femme. Je lui souhaite beaucoup de bonheur pour ses quarante-quatre ans. Et alors voilà, chin chin. Bonne fête, bonne fête, bonne fête.
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอมมี่วาไรตี้นะคะนี้กลับมาพบกับมี่และครอบครัวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะ ตรงกับวันที่ สี่ กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ นะ ก็จริงๆแล้วจะบอกว่าวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเกิดของมี่เองเนาะ แต่วันนี้เราก็ตั้งใจว่า <laughs> มีอาหารมาเสิร์ฟก่อน น้ำส้มของเจสสิก้า แล้วก็มีสลัดมาแล้วนะคะ แมสซี่
Merci.
จะบอกว่าอ่าตอนนี้สลัดมาแล้วเนาะ มาไวทันใจมากเลย อาจจะเป็นเพราะว่ามาถึงก่อนมาถึงไวอะนะคะ จะบอกว่าวันพรุ่งนี้นะ เป็นวันเกิดของมี่นะ แล้วก็เราตั้งใจว่าเราจะมากินอ่ะที่ร้านอาหารอ่ะ ก็จะมากินในวันพรุ่งนี้แหละ แต่สามีบอกมี่ว่าพรุ่งนี้มันตรงกับวันอาทิตย์ แล้วก็ถ้าเรามากินร้านอาหารที่ในตัวเมืองเนี่ย เขาจะต้องกลับบ้านไป แล้วก็คือถ้าดื่มไปอ่ะเช้ามาเขาจะขี้เกียจตื่น แล้วก็อาจจะทำงานไม่ค่อยไหวเนาะ ก็เลยคิดว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นวันที่สี่อ่ะ เราก็เลยตั้งใจว่ามากินที่ร้านอาหารกัน แล้วก็วันพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาเป่าเค้กกันอีกทีเนาะ ตอนนี้มี่จะบอกว่า มี่มาถึงที่ร้านอาหาร ร้านอาหารนี้ชื่อร้านอะไรอะลูก คาซาเกรกใช่ไหม กาซาเกรกอะนะคะ เป็นร้านอาหารกรีกอะนะคะ มี่เคยมากินที่นี่แล้วนะ ตอนมาน่าจะสองครั้ง ครั้งที่สองครั้งสุดท้ายที่มากินเนี่ยจะเป็นวันครบรอบอ่ะสิบเอ็ดปีที่มี่อ่ะสิบเอ็ดปี สิบปีหรือสิบเอ็ดปีมี่จำไม่ได้แล้ว สิบปีที่มี่อ่ะอยู่กับสามีแล้วก็ครอบครัวที่นี่นะคะ ก็เคยมากินที่นี่อาหารค่อนข้างจะอร่อยเนาะ แล้วก็มาถึงตอนนี้บรรยากาศจะบอกว่าตอนที่เข้ามาเนี่ย ก็พอมาถึงเนี่ยร้านเขาเปิดสี่โมงเย็นเนาะ ก็มาถึงเห็นมันมืดไง แล้วก็เงียบสามีบอกว่าเฮ้ยเขาเปิดให้เราเข้ามากินข้างในหรือเปล่าวะ เพราะว่าเพื่อนๆก็รู้ใช่ไหมว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงโควิด ร้านอาหารมันเพิ่งจะเปิดอะ แล้วก็ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเปิดให้เราเข้ามาหรือเปล่า แต่ตอนนี้เปิดแล้วนะคะ เข้ามาบรรยากาศก็คือจะบอกเลยนะว่า เมนูก็จะไม่มีแล้วนะ เขาก็จะให้เป็นเมนูกระดาษแบบนี้เหมือนเมืองไทยนะที่มี่ว่าก็คือเราใช้เสร็จแล้วก็เขาก็จะทิ้งเลย นะคะก็จะไม่ให้ไม่ให้อ่าเราเอามาสัมผัสพวกเกี่ยวกับเมนู
On dirait qu'il n'y a, pas de pain.
แล้วก็เพื่อนๆเห็นไหมจะมีพลาสติกนะกั้นกลางนี่เลยรอบด้านนี้นะมี่จะบอกว่าโชคดีมากว่าเรากันมากันเร็วนะ เพราะว่ามาถึงเนี้ยคนยังไม่ค่อยมีมี่ก็จะทำวิดีโอได้โดยที่ไม่ไปติดคนนู้นคนนี้เนาะ เพราะว่าบางทีแล้วเราทำวิดีโอไปติดใครมากๆเนี่ยเราก็เสียวกลัวว่าจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับทำ YouTube
Tout là.
โอเค ตอนนี้มี่จะบอกว่าสลัดอะนะคะ ก็จะมาแล้ว เออนี่ ลูกสาวก็เอ้ยกินได้ด้วยเหรอหนูกินผักได้แล้วเหรอคะหรือจะกินแต่นี้ <laughs> ลูกสาวมี่เชื่อว่าเขาจะกินแต่ ขนมปังกรอบเนาะ
J'ai goûté l'autre fois. Papa, il m'a fait goûter l'autre fois, c'est bon.
โอเค ก็ตอนนี้นะจะบอกว่าสลัดมาแล้วเนาะก็วันนี้อ่ะเดี๋ยวให้เห็นสามีนิดนึงบงชู
Salade du jardin.
อ๋อสลัดจาแดงนะเขาเขาเอาแล้วมี่ก็เป็นสลัดอ่ะซีซ่านะนี่ก็จะเป็นอันนี้นะก็เดี๋ยวตอนนี้นะก็ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนเลยข้างในบรรยากาศดีมากสวยงามมากเลยเนาะยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าอาหารมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ Bon, est-ce que c'est bon?
Oui, c'est excellent.
Oui, trop bon.
Très bon souper.
Ouais, c'est quoi tu prends?
Hmm?
C'est quoi tu prends?
J'ai pris des, des bonnes petites crevettes papillons.
Mhm,
On a eu des, euh, des patates grecques
mhm,
avec euh, du riz.
mhm.
Et puis, euh, c'est ça, avec un, un bon vin.
Avec, ouais.
Oui, j'ai- j'avais choisi ce vin-là ici.
อือฮะสามารถ สามีซื้อมาไว้อัน
Euh, c'est un petit vin grec. Un vin, c'est un grec. Quand on mange du grec, c'est excellent.
อือฮึ อือฮึ
Très bon.
เขาบอกบอกว่าเนี่ยสั่งวันนี้เรามากินอาหารอาหารกรีกไงเราก็จะต้องเขาไปซื้อไวน์ไวน์ของประเทศกรีกมาเพราะว่าเราเออมันจะได้กินกินได้อร่อยเนาะแล้วก็ลูกสาวลูกสาวกินอะไรหนูกินอะไรคะลูก
Euh, des filets de, euh, des filets de poulet
อือฮึ
avec euh, dix millions de frites.
อืมมิลลิยอง <laughs> จะบอกว่าเยอะมากเขาให้อาหารค่อนข้างจะเยอะเนาะต่างประเทศเวลาหนึ่งจาน นี่กินแบบแน่นเลยมี่จะบอกนะของมี่เนี่ยจานนึงมีกุ้งประมาณแปดตัวมีอ่า
dix millions de frites.
potato ให้เราด้วยแล้วก็มีข้าวด้วยอีกสองสองสองถ้วยอ่ะเยอะมากๆมี่กินไปหมดไปสี่ตัวจุกอ่ะเออคือแทบจะแบบ
Là, il y a une dame en file.
แต่อาหารถือว่าเป็นอาหารที่อร่อยมากๆมี่จะบอกเลยนะว่าเป็นอาหารเป็นร้านอาหาร
Vraiment
โปรดของมี่เลย
Quand il manquait une on manquait
มี่ชอบมาร้านนี้เนาะนี่เลยก็จะพามาดูบรรยากาศเนาะเดี๋ยวมี่จะพา
Oui,
เพื่อนๆ มาฟัง
Ben, il n'y a rien qu'à faire. Euh,
สามี อ่า
S'ils veulent pas l'enlever,
Happy Birthday
non, ils ont rien à.
<laughs> ยังไงมาติดตามชมกันค่ะ
OK. Bonjour, bonjour, bonjour. Ça va bien?
Oui.
Bonjour tout le monde. Ça va les claps? Ça va les claps? Euh, j'aimerais souhaiter un joyeux anniversaire euh, à ma tendre femme.
Je lui souhaite beaucoup de bonheur pour ses quarante-quatre ans. Et alors voilà, chin chin. Bonne fête, bonne fête, bonne fête. Euh, je suis présentement avec ma petite fille.
Ouais.
Ma petite fille qui me ressemble beaucoup d'ailleurs. Hmm, c'est vrai, hein?
Arrête.
J'aimerais... Euh, Est-ce que tu sais c'est, c'est quelle journée aujourd'hui?
<laughs> La fête de maman.
On fête quoi aujourd'hui? La fête de maman? Ah oui?
Non, c'est demain.
Elle a quel âge, là?
Elle, elle va avoir quarante-quatre ans.
Est-ce qu'elle est, est, es-tu vieille? Es-tu rendue vieille?
Beaucoup.
Dis-le pas, dis-le pas, dis-le pas. Puis là, on va, je vais dire comme tantôt à, à Go, on, on va lui dire euh, bonne fête, OK? Bonne fête, maman, OK? Un, deux, trois, go! Bonne fête, maman!
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้อิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะ มี่ก็ได้มาถึงที่รถแล้วนะ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนหน้าที่กันแล้ว มี่จะต้องเป็นคนขับ เพราะว่าสามีบอกว่าฉันดื่มไวน์ไปหลายแก้วให้มี่เป็นคนขับเนาะ ยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน เพราะว่ามี่ตั้งใจว่าจะไปแกะของขวัญที่ได้จากสามีเนาะ ยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามชมกัน
On
ต่อเลยค่ะ
dirait que c'est moi qui conduis, hein? On dirait que c'est moi qui conduis, gars. Bonne fête, Amy. Bonne fête, Amy. Bonne fête, bonne fête, bonne fête, Amy.
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้มี่ก็ได้กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะ หลังจากที่ใช้เวลาอยู่ที่ร้านอาหารน่าจะ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยทีเดียวนะ ปล่อยสามีดื่มไวน์ไปอะนะคะ เพราะปกติแล้วเนี่ยตั้งแต่มีลูกเนี่ยมี่ก็ไม่ค่อยได้ดื่มเลย ก็ดื่มด้วยนิดหน่อยแหละ เพราะรู้ว่าตัวมี่จะต้องเป็นคนขับรถกลับบ้านเองแน่นอนเลยอะนะคะ ตอนนี้มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะ จะบอกว่าในวันพิเศษเนี่ยปกติแล้วนะ เป็นวันเกิดวันครบรอบแต่งงานวันเกิดมาตินหรือว่าวันเกิดลูกหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยเราก็จะไม่ได้จัดอะไรใหญ่โตแหละ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมี่ก็จะแค่ ทำอาหารแล้วก็ชวนเพื่อนมากินที่บ้านเป่าเค้กอะไรธรรมดาเลยอะนะคะ ก็แต่ปีนี้มันติดตรงที่ว่ามันติดโควิด มี่ก็เลยไม่สามารถที่จะชวนเพื่อนมากินอะไรที่บ้านได้นะ มันก็จะสนุกกว่านี้ไงปกติแล้วอะนะคะ แต่ปีนี้สามีก็เลยบอกว่า เออปีนี้เธอลองหยุดทำอาหารสักวันนึง เพราะว่าเขาเห็นว่าเราก็ทำงานค่อนข้างจะหนักแล้วเมียจับหลายอย่างมาก ตอนนี้มีความรู้สึกว่าเริ่มทำงานหนักมากเนาะ มันก็เริ่มเหนื่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เขาเลยบอกว่าลองหยุดทำอาหารสักวันไปนั่งกินอะไรชิลๆกันไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่าไป เลือกร้านอาหารร้านนี้เพราะเขาบอกว่าร้านนี้เขารู้ว่ามี่ชอบอาหารที่ร้านนี้เนาะแล้วตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะคะตั้งใจว่าจะมาเปิดถุงของขวัญที่สามีให้นะคะเราลองมาดูกันว่าเราได้อะไรจะบอกว่าของขวัญชิ้นที่ได้มาวันนี้จริงๆแล้วอะเป็นอะไรที่เราได้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วล่ะเราไปเดินซื้อมาด้วยกันของขวัญทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยจะบอกว่าเป็นปีเดียวที่เราเซอร์ไพรส์กันก็คือปีแรกที่เราได้ได้ได้อยู่ด้วยกันน่ะนะคะเรารู้ว่าซื้อมาแล้วต่างคนต่างไม่ถูกใจก็เลยให้ไปเลือกเอาอาทิตย์ที่แล้วมี่ก็เลยไปเลือกมาก็จะได้เป็นกระเป๋าของ Guess นะคะนี่มี่ก็จะได้มาเป็นกระเป๋าตังค์แล้วก็เป็นกระเป๋าหิ้วซึ่งจะบอกว่ากระเป๋าเนี่ยมี่ค่อนข้างจะมีกระเป๋าหลายใบกระเป๋าเยอะแต่มี่จะซื้อกระเป๋าส่วนใหญ่ก็จะเป็นราคาที่จับต้องได้เพราะว่ามี่เปลี่ยนกระเป๋าค่อนข้างจะบ่อยมากๆเปลี่ยนทุกอาทิตย์อ่ะเออเอาเป็นว่าแบบนี้ก็เลยจะได้ซื้อกระเป๋าในราคาที่เราจับต้องได้อะนะคะจะมาดูว่าได้อะไรบ้างเนาะมาดูใบแรกกันก่อนเลยนี่มี่ได้กระเป๋า อันนี้มี่เป็นคนเลือกเอง เนี่ยนะนี่มี่ได้อันนี้มานี่เป็นของ Guess นี่ จะบอกเลยนะว่าจริงๆจะบอกว่า มี่มีอ่ะสีดำใบหนึ่งแบบเดียวกันเลยเออแล้วมันเป็นอะไรที่มี่ใช้งานหนักมากอ่ะเออแล้วก็เป็นอะไรที่ช่วงเนี้ยมันเป็นอะไรที่เราใช้กระเป๋าค่อนข้างจะใบใหญ่เพราะว่าของมันเยอะอ่ะมันมีของลูกด้วยอะไรด้วยแล้วมี่สลับกระเป๋าบ่อยมากก็เลยคิดว่าจะชอบใบใหญ่มากกว่าใบเล็กดังนั้นก็เลยตั้งใจจะซื้ออีกสีนึงมาก็คือเป็นสีเนี้ยเออเพื่อนๆเห็นไหมสีเนี้ยสวยนะก็จะให้ดูนะ นี่ นี่จะเอาของให้ดูให้ดู เนี่ยนะก็จะเป็นแบบนี้เลยโล่งๆเลยนะมี่จะบอกว่ามี่เนี่ยปกติซื้อกระเป๋ามาหลายใบมากๆเลยก็จะซื้อแต่ก่อนนะก็จะเป็นช่องแบบช่องซิปหลายๆอันน่ะแล้วทีเนี้ยจะบอกนะว่ามี่น่ะเป็นคนที่ย้ายกระเป๋าบ่อยแล้วก็มี่ก็จะมีกระเป๋าจัดระเบียบอะซึ่งเวลาย้ายมามันใส่แบบนี้ปุ๊บเข้าไปได้พอดีอะเออแต่ถ้ามันมีซิปอยู่ตรงกลางเนี่ยมันใส่ไม่ได้ซึ่งมีหลายใบที่มี่มีอยู่ไม่สามารถที่จะใส่กระเป๋าจัดระเบียบได้ดังนั้นมี่ก็เลยไปเอาใบนี้มานี่ใบนี้ก็เป็นเหมือนกันกับใบสีดำที่มี่มีเลยเพียงแต่ว่าคนละสีกันเนี่ยหนังใช้ได้แล้วก็อย่างที่บอกนะราคาจับต้องได้นะของ Guess เนี่ยเออ เนี่ยนะก็จะเป็นใบนึงเสร็จแล้วมาดูว่ามี่ได้อะไรอีกอันนึงนี่ นี่จะบอกว่ามี่ได้เป็นกระเป๋าตังค์อีกใบนึงมาซึ่งจะเป็น ให้ดูนะ นี่ ก็จะเป็นกระเป๋าสีเดียวกันนี่ แบบเดียวกันน่ะนะคะมี่ก็ปกติแล้วเวลาเราซื้อกระเป๋าเนี่ยมี่ก็ส่วนใหญ่นะก็จะซื้ออะไรที่มันเป็นชุดเดียวกันเวลาไปไหนเราก็เปลี่ยนสลับคือมี่เป็นคนชอบค่อนข้างชอบกระเป๋าแล้วก็เปลี่ยนกระเป๋าทุกอาทิตย์เปลี่ยนใช้นะทุกอาทิตย์เลยดังนั้นมี่บอกได้เลยว่ามี่ซื้อกระเป๋ามาค่อนข้างจะคุ้มมากๆเลยนะนี่ก็จะเป็นของขวัญนะนะคะที่สามีซื้อให้ในวันเกิดนะคะนี่เลยกับกระเป๋าวันนี้นะ สองชิ้นนี้ค่ะที่สามีซื้อให้นะ ก็พาเพื่อนๆมาดูว่าได้ของขวัญอะไรบ้างในวันเกิดปีนี้นะ มี่กับครอบครัวเนี่ย จะบอกเลยนะว่าคุณแม่สามีเนี่ยเขาก็จะส่ง เป็นการ์ดแล้วก็ส่งเงินมาให้ เออ ส่งเงินส่งเช็คอะมาให้ให้เราไปซื้อของทุกปีเลยอะเออ เนี่ยมี่ก็ยังไม่ได้ไปเลือกเพิ่งได้ได้การ์ดมาเมื่อเมื่อวานนี้เองยังไม่ได้ไปเลือกของเลยอะนะคะ ยังไงก็วันนี้นะคะมี่ก็อยากจะ ให้เพื่อนๆช่วยอวยพรน่ะนะคะ ในวันเกิดของมี่ว่าขอให้มี่ทำช่องให้มันดีๆขึ้นไปอะนะคะ แล้วก็อวยพรให้มี่ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างด้วยนะคะ ยังไงก็วันนี้นะคะมี่ขอฝากวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะวิดีโอของมี่ก็สนับสนุนมี่โดยการกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้มี่ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ กับวิดีโอหน้าลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ